ครับสวัสดีครับผมจันเล็กคลินิกเกษตรโปรพลัสตอนนี้ผมอยู่ที่สวนศรีประเสริฐอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีกับผู้ดูแลแปลงพี่สิงห์พี่สิงห์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สิงห์แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรนามสกุลอะไรที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
สามารถแสงเนตร ชื่อเล่นชื่อสิงห์ครับ แล้วก็อยู่โป่งน้ำร้อนครับ ทับไทร
ในแปลงนี้ทั้งหมดพื้นที่กี่ไร่ครับ
40 ไร่ครับ
ทั้งหมดมีทุเรียนอยู่เท่าไหร่
ประมาณ 800 กว่าต้นครับ
800 กว่าต้นตอนที่อาจารย์เข้ามาตอนนั้นประมาณ6 เดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
ตอนนั้นที่เข้ามาตอนนั้นทุเรียนทางนี้เนี่ยกำลังเป็นดอก
ใช่ครับรอบ
แต่ต้นตอนนั้นโทรมหมด
ใช่ครับ
ใช่ไหมอาการตอนนั้นเป็นยังไง
ครับ คือว่าใบไม่ค่อยมีครับ แล้วเป็นแผลด้วยครับ
เป็นแผลหมดเลยตอนนั้นต้นโทรมมากๆใช่ไหมฮะหลังตอนนั้นอาจารย์ให้ทำอะไรจำได้ไหมครับ
ครับ จำได้ครับ พอดีว่าฉีดพ่นลงราก แล้วก็
ทำพื้น
พ่นใบ
ตอนนั้นทำรากก่อนถูกไหมครับแล้วก็ฉีดระงับเชื้อกับกระบวนการแตกเซลล์
ครับ ครับ
ตอนนั้นฉีดโปรพัทกับท็อกซิน
ใช่ครับ
พี่สิงห์ฉีดไปกี่รอบ
ฉีดไป 2 รอบครับ
2 รอบแล้วตอนนั้นดอกก็เริ่มติด
ใช่ครับ
ใบเริ่มแตก
ครับ
ก็บำรุงลูกไป
ครับ
นะฮะตอนนี้หลังจากที่บำรุงลูกไปแล้วก็ฟื้นต้นใหม่
ครับ
ใช่ไหมหลังจากตัดตอนนี้ไอ้ที่ขาวๆนี้ก็คือ ซิงค์ออกไซด์
ครับ
นะอันนี้คือทา จากโคนจนถึง โคนต้นขึ้นมานะทั้งหมดทาไปแล้วพี่สิงห์สังเกตอะไรเกิดขึ้น
ครับ ต้นดีขึ้นครับ เนื้อก็หายดีครับแผล
แผลรู้สึกดีการสร้างเนื้อเยื่อ ดีขึ้น ถูกไหมครับ
ครับ
แผลแห้งก็สำคัญคือ การผลิของยอด แตกยอดใหม่ ตอนนี้กับเมื่อก่อนก่อนที่เข้ามาแก้สังเกตว่าแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างครับ
ต้นค่อนข้างสมบูรณ์ นะฮะใบ สมบูรณ์หมด ต้นใบเขียวดำ ทุกต้นเลย
ครับ
พี่สิงห์ยืนยัน
ยืนยันครับ
นะฮะถ้ากรณีคนที่เขาเป็นโรคเนี่ย นะฮะเขาอยากจะรู้หรือโทรมาถามพี่สิงห์ได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย
0892471984 ครับ
นะครับก็ท่านที่สงสัยนะครับจากทุเรียนเป็นโรคก็โทรมาถามพี่สิงห์ได้อันนี้ขอบคุณนะครับนี่คือยืนยันว่าระบบโปรพลัสหายแน่นอน
แน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ